หลวงพ่อเนียมวัดน้อยสุพรรณบุรีเป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงรูปหนึ่งในอดีต ท่านเกิดในสมัยรัชกาลที่สามมีลูกศิษย์รูปสำคัญก็คือหลวงพ่อปานโสนันโทแห่งวัดบางนมโคจังหวัดพระนครศรีอยุธยา กล่าวกันว่าท่านมีสมาธิจิตและเรืองวิทยาคมสูงได้เคยทดสอบวิชากับพระเกจิร่วมสมัยเดียวกันจากต่างถิ่นคือหลวงพ่อปานแห่งวัดบางเหี้ยสมุทรปราการ จากหนังสือประวัติหลวงพ่อเนียมวัดน้อยอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี ได้เขียนไว้ว่า ท่านเคยทดสอบวิชากับหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยหรือวัดมงคลโคทาวาสจังหวัดสมุทรปราการ พระเกจิเรืองวิทยาคมเขี้ยวเสืออันศักดิ์สิทธิ์ มีครั้งหนึ่งหลวงพ่อเนียมได้ให้ชาวบ้านเตรียมภัตตาหารเลี้ยงพระไว้ห้าสิบสำรับ ซึ่งยังความแปลกใจให้แก่ชาวบ้านเป็นอย่างมากเพราะหลวงพ่อไม่เคยบอกว่าจะมีงานบุญอะไร เมื่อสงสัยก็พากันสอบถามหลวงพ่อเนียมได้แต่ยิ้มแล้วบอกว่าพวกมึงทำไปเถอะ ชาวบ้านจึงทำตามคำสั่งเพราะเกรงว่าท่านจะดุเอา พอถึงวันรุ่งขึ้นต่างพากันนำอาหารมาจัดเตรียมไว้ตามที่ท่านได้บอกจนกระทั่งถึงเวลาเพลก็ยังไม่มีพระมาฉันต่างพากันซุบซิบว่าหลวงพ่อเนียมท่านกำลังจะทำอะไร คิดได้ไม่นานก็พากันตกตะลึงเพราะเห็นพระและเณรจำนวนมากแบกกลดเดินตามพระแก่ๆเป็นแถวเข้ามาในวัด ชาวบ้านเห็นหลวงพ่อเนียมออกไปสนทนากับพระรูปนั้นเสมือนคนคุ้นเคยรู้จักกันมาก่อน และได้นำพระเณรทั้งหมดขึ้นหอฉัน ภายหลังชาวบ้านจึงได้รู้ว่าหลวงพ่อรูปนั้นคือหลวงพ่อปานแห่งวัดบางเหี้ยคลองด่านจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งท่านได้นำพระเณรหลายรูปธุดงค์ลัดเลาะตามทางเกวียนผ่านมาเพื่อไปสักการะหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลจนกระทั่งเวลาใกล้เพลได้ยินเสียงกลองดังขึ้น เกิดลมพายุรุนแรงพระเณรที่ติดตามมาแทบทรงตัวไม่อยู่เล่ากันว่าหลวงพ่อปานรู้สึกแปลกใจจึงยืนสงบนิ่งหลับตา จากนั้นท่านได้ลืมตาแล้วบอกพระเณรว่า จะต้องแวะฉันที่วัดน้อยซะแล้วเพราะเจ้าวัดท่านนิมนต์ไว้ ไม่ควรขัดศรัทธาและทันใดนั้นพายุจึงสงบลงทันที เรื่องนี้จึงเป็นเกร็ดประวัติอีกเรื่องราวหนึ่งที่ได้รู้ว่าพระเกจิทั้งสองรูปนี้เคยมีความสัมพันธ์คุ้นเคยกันมาก่อนครับ อ้างอิงข้อมูลจากประวัติหลวงพ่อเนียมวัดน้อยอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี